สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่องของแม่ดาว family นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพามาเกี่ยวกับเรื่อง ต้นไม้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้แม่ดาวจะมาแนะนำนะคะ ต้นนี้เลยปะการังนะคะ ปะการังสีชมพูใบด่างนั่นเองนะคะ ใบด่างเขาก็จะมีหลายหลายตัวนะคะ ส่วนปะการังนะคะ แต่พันธุ์นี้นะคะที่แม่ดาวมีจะเป็นพันธุ์ใบด่าง สังเกตได้นะคะจากใบของเขานะคะจะเป็นสีขาวเขียวนะคะ เป็นด่างนั่นเอง แล้วก็ยอดของเขานะคะ จะเป็นสีชมพู นะคะยอดใบของเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยนะคะ โดยการตัดนะคะ ตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปปักชำได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะสอนคลิปนะคะ คลิปปักชำให้ทุกคนนะคะ ได้ดู ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะใครหลาย ๆ คนตามหากัน เยอะแยะมากเลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาเหมือนกันนะคะ ทางเพจเนาะตัวนี้นะคะก็จะเป็นไซส์กลางนะคะ ไซส์กลางที่แม่ดาวมีนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเลี้ยงแดดได้นะคะ แดดได้ แดด หรือร่มรำไรก็ได้นะคะ ในการส่วนในการให้น้ำเนี่ยจะประมาณ อาทิตย์ละ 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งนะคะ ก็สังเกตอาการ นะคะว่าใบ ร่วงหรือเปล่า ถ้าใบร่วงนะคะ ใบร่วงเน่าได้โคนต้นนี่นะคะ ในนี้นะคะ ถ้าใบร่วงเน่าให้เก็บออกนะคะ แล้วก็ รดน้ำห่างออกไปนะคะ อย่าให้รดน้ำถี่มากเกินไปนะคะ ก็คืออาทิตย์ละ1ครั้งก็ เพียงพอแล้วนะคะ ถ้า ดินของเราก็ ของแม่ดาวนี่จะใช้ดินแคคตัสนะคะ ดินแคคตัส ดินไม้อวบน้ำในการปลูกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ปักชำได้ง่าย ๆนะคะ ตัดตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแตกออกมาใหม่ทรงพุ่ม ส่วนใครนะคะชอบในทรงอีกทรงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ก็จะมีนะคะแบบทรงนี้ เกือบจะเป็นแบบบอนไซแล้วนะคะ บางคนก็จะซื้อไปแบบว่า ทำเป็นไม้บอนไซนะคะ เป็นไม้ดัดได้เลยนะคะ เนี่ยทำเป็นบอนไซตัดทรงให้เขาสวยๆนะคะ เหมือนกันตัวนี้ก็เป็น ด่างนะคะ ด่างชมพูเหมือนกัน นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็ ทักมาหาแม่ดาวได้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line ไว้นะคะ ทิ้งเพจ ไว้ให้นะคะ ตัวนี้เป็นปะการังเห็นไหมคะปะการังด่างชมพู ก็จะมีใบเขียว อีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนั้นก็จะ ถูกกว่าตัวนี้นะคะ ใบจะเป็นใบเขียว มีใบเขียวแบบใบเขียวไม่ยอดชมพูก็มีนะคะ ยอดไม่ชมพู แล้วก็มีใบเขียวยอดชมพู ส่วนตัวนี้จะเป็นใบด่างนะคะ ใบด่างชมพูนะคะ ยอดเขาจะสวยมากเลยนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศอีก ชนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ อีกชนิดหนึ่ง สวยมากเลยนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวดาวจะมาทำคลิปนะคะ การปักชำให้ทุกท่านนะคะ ให้ติดตามแล้วกันเนาะสำหรับ ใครนะคะ อยากจะรู้วิธีนะคะ หรือว่าจะ ติชมอะไรก็มาเมนด้านล่างได้นะคะ มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคที่แม่ดาวเลี้ยงอยู่นะคะ ตอนนี้ที่บ้านแม่ดาวเลี้ยงเนี่ยจะเป็นแดด 50% นะคะ มีสแลนพรางแสงนะคะ พรางแสง 50% น้องได้รับแดดก็เกือบจะเต็มวันเหมือนกันนะคะ เกือบทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่าได้รับแสง 50% นะคะ แม่ดาวจะรดน้ำ อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เพื่อที่จะ ไม่อัดน้ำของเขาไม่อัดน้ำให้เขามากนะคะ ตัวนี้ สวยมากเลย ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องแม่ดาว family เนาะแม่ดาวก็เลี้ยง ต้นไม้ เยอะแยะเลยนะคะ เป็นไม้อวบน้ำ แคคตัสนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ โซนนู้นก็มี ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ